ง ขอกราบอาราธนาเจ้าค่ะ
โอ้มาหอนถ้ามันนักมวยบ่ได้ไหว้ครูเลย <laughs> มันนักมวยก็ขึ้นต่อยบนเวทีเลยเนี่ย นักแสดงต้องแทงต้องสู้ อยู่นิ่งๆ แต่ไม่ นิ่งแบบ กบเข้าไง ไว้ติงด้วยสติปัญญา เดินทางมาหลายกิโลหลายรอบ มาทางลัดประสันสัตว์เข้าป่ามืดอื้อตื้ออื้อตื้อ <laughs> สุดสิทธิ์คักขนาด <laughs> อย่าบ่ทันเวลาว่าซั่น สิยังทันเวลาอยู่ดอกอย่าบ่ทันใจมันใหญ่สละโอ อย่าบ่ทันใจคณะครูบาอาจารย์เพิ่นทุ่มนึงแล้ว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 อยู่ ภาระ ธุระ หน้าที่ ครูบาอาจารย์ สองตลบสามตลบมือหนึ่ง ใครมาฮอดวัดนั่งปักลงบ่ทันได้ เข้าห้องน้ำห้องท่าบ่ทันได้เปลี่ยน เก่าเปลี่ยนใหม่เลยก็ นั่งหุ่มก็มาละ นี่ละว่าซั่นดอกไผอยาก บวชดลปีนซี่ละวะ เขาย่องไว้ใส่ซั่นดอก ใส่ลงไปโลดวะ ติดบังย่องเขาย่องไว้ใส่ใส่คักมันใส่แต่เขาเจ้าไร บางเขาเจ้าใส่ขึ้นซะบัดนี้ สมควรกระบวนการบวชด้านเขาใส่กิดูอย่างเงี้ย เนาะอันนี้ก็ว่าไป ตอนนี้ก็ว่ามาหมองเฮาบัดนี้เนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ณวาระโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมคารวะแด่คุณพระรัตนตรัยคุณพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์คุณพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงเหตุทรงผลทรงเมตตาบารมีทรงไว้ซึ่งคุณงามความดีบริสุทธิคุณอันล้ำเลิศ อันประเสริฐด้วยอริยคุณอันเป็นเนื้อนาบุญแห่งมวลหมู่เวนยสัตว์ทั้งหลายทุกท่วนหน้า ในวาระโอกาสนี้ ตัวกับผมขอนอบน้อมคารวะแด่พระคุณแห่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระบุรพาจารย์ผู้ประเสริฐเลิศด้วยบุญคุณ คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามท่านเจ้าคุณพระราชปริยากร และขอ อนุโมทนาอนุญาตจากท่านพระครูวิวิทย์อรัญธรรม เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอ ตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรราชธานี และขอโอกาสอนุญาตต่อหมู่คณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลาย ที่มารวมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ อันมีคณะครูบาอาจารย์พระอาจารย์กรรมอาจารย์ปกกรรมและคณะท่านผู้เข้ามา อยู่ประพฤติวุฒานวิธีประกอบคุณงามความดีถือข้อวัดข้อปฏิบัติพัฒนาจิตใจกายวาจาของตนและบุคคลทั้งหลาย อันมีคณะผ้าขาวแม่ชีผู้ใจดีใจประเสริฐใจล้ำเลิศด้วยศีลด้วยธรรมด้วยเจตนาศรัทธาเลื่อมใสใจบุญ ได้เข้ามาค้ำจูนพระพุทธศาสนารักษาจารีตฮีตคองทำนองประเพณีตันติวัฒนธรรมอันประเสริฐในพระธรรมวินัยของพระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ หมู่คณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พุทธบริษัททั้งสี่ผ้าขาวแม่ชีทั้งปวง ได้มารวมกันอยู่ณสถานที่ที่วัดป่า ธรรมวิเวก เป็นสถานที่ที่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรเรียนพระกรรมฐาน สร้างผลงานอันดีสร้างบุญบารมีให้เกิดบำเพ็ญสิ่งที่ประเสริฐให้เกิดมีในกายในใจ ในส่วนนี้และส่วนรวมนั้นก็คือเรียกว่าเรามารวมกัน ให้เป็นผุกแผ่นแน่นหนาถาวรในพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้ามา รวมกันเป็นผู้ผนึกกำลัง อันสำคัญในทางพระพุทธศาสนามารวมกัน เพื่อให้เป็นกิริยาการภาพพจน์บทบาท ในส่วนที่เป็น ส่วนรวมส่วนสังคมส่วนภายนอกบ่งบอกออกถึง ซึ่งความสามัคคีดีงามมีน้ำใจ ไหลหลั่งเข้ามาสู่สถานที่ที่ท่านพระครู วิวิทย์อรัญญธรรมเพิ่นได้กระทำบำเพ็ญไว้นานับประการทั้งส่วนที่เป็นศาสนสถานวัตถุเสนาสนะ พร้อมทั้งป่าดงพงดอนในสถานที่แห่งนี้ ตลอดทั้งที่อยู่อาศัยเรียกว่าเสนาสนะพร้อมทั้ง ปัจจัยทั้งสี่นานับประการท่านได้กระทำบำเพ็ญไว้อย่างดี สถานที่ที่ ประกอบกิจการงาน บุญกุศลคุณงามความดี สถานที่ที่ไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิทำวิปัสสนาภาวนากรรมฐาน ท่านได้ใช้สติใช้ปัญญาใช้วิชาความรู้ความสามารถบทบาทนานับประการทั้งส่วนกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาวิชาความรู้ที่ไม่อยู่ ในตัวในตนในสมองในใจทุ่มเท อุทิศต่อพระพุทธศาสนา และอุทิศต่อมวลหมู่มหาชนคนทั้งปวงตลอดทั้งคณะพระสงฆ์องค์เจ้า ได้มารวมกันณสถานที่แห่งนี้มาจากหลายถิ่นหลายที่หลายพี่หลายน้องหลายพ่อพ้องหลายท่านหลายคน แต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละรูปแต่ละนามมาจาก หลายตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัดหลายภาค แต่ก็มารวมกันอยู่ณสถานที่ที่สถานปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรเรียนพระกรรมฐาน มาสร้างผลงานอันดีมาทำความสามัคคีดีงามทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจทั้งการประพฤติปฏิบัติข้อวัดกิจวัตรอันใดๆที่ท่านพระครูท่านได้ตั้งไว้แล้วหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่มาจากทางวัด เก่าบ่อลูกศิษย์ลูกหาลูกพระลูกสงฆ์ ของหลวงพ่อท่านพระครูภาวนาจิตจธรหลวงตาวัดเก่า ท่านก็ได้ส่ง บรรดาคณะครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์มหา หรือครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์สมุทัยหมู่คณะพระสงฆ์มารวมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้เพื่อ เพิ่มเติมเสริมกำลังหนุนจูนกำลังใจให้แก่ท่านพระครูบุญเลิศหรือท่านพระครู วิวิทย์อรัญญธรรมเหล่านี้เป็นต้น มาแต่ละท่านแต่ละคนมาด้วยเจตนาศรัทธาน้ำใสใจบุญ มาแล้วจากถิ่นที่ใดๆก็แล้วแต่ เมื่อมาสู่อยู่ณสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญคุณงามความดีท่านเหล่านี้ก็มีจิตสำนึกรู้สึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งหมายถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจริยบูชาปฏิปติบูชา น้อมใจบูชาคุณพระรัตนตรัยคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยการทำความเข้าใจมาบำเพ็ญคุณงามความดีมาสร้างบุญบารมีทำความดีให้เกิดบำเพ็ญสิ่งที่ประเสริฐให้เกิดมีในจิตในใจในอารมณ์ อย่างนี้เป็นต้น แต่ละท่านแต่ละคน ก็มีความมุ่งมั่นมุ่งหมายปรารถนา อยากได้ศีลอยากได้ธรรมอยากได้บุญอยากได้กุศลอยากได้มรรคผลพระนิพพาน อยากมีความสุขเกษมสำราญเบิกบานใจเบิกบานจิตชิดชอบประกอบแล้ว ด้วยเจตนาศรัทธามาเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อพ้องญาติมิตรญาติธรรมอาศัยพระธรรมคำสั่งสอนพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ที่ครูบาอาจารย์พยกมากล่าวมาเทศมาสิเหตุบอกผลทุกท่านทุกคนก็น้อมรับ คารวะบูชาด้วยน้ำจิตน้ำใจ คำนึงถึงพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดา อันพวกเราเหล่าท่านได้ภาคเพียรเรียนศึกษามาในส่วนที่เป็นปริยัติปฏิบัติ และมาสู่ปฏิเวทเข้าสู่เขตแห่งอริยคุณบุญยิ่งบุญใหญ่บุญมากบุญหลาย ก็ได้การที่ว่ามาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปติบูชา คือการปฏิบัติธรรมเจริญสมถกรรมฐานเจริญพระวิปัสสนากรรมฐาน อย่างคณะท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญอยู่มาหลายปีหลายวันแล้วหรือบางท่านบางรูป ก็บำเพ็ญมาหลายวันหลายสัปดาห์หลายเดือนหลายปีหลายที่หลายสำนักหลายครูหลายอาจารย์ มาทั่วประเทศไทยก็มีบางท่านบางคนบางท่านบางรูป บางพระบางสงฆ์ทั่วประเทศไทยหรือว่าธุดงควัตรอยู่ป่าดงพงดอน เดินธุดงค์ก็มี หรือภาคเพียรเรียนศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อมีเสียงมีปฏิภาณบูหารมีอำนาจวิวาสนามีบารมีมีคุณงามความดีมีศีลมีธรรม ได้ศึกษาได้ยินได้ฟังมาในส่วนที่เป็นปริยัติ ส่วนการศึกษาเรียกว่าคันตธุระ บัดนี้มาสู่ณสถานที่แห่งนี้เรียกว่ามาเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานส่วนที่เป็นวิปัสสนาธุระ อันเป็นธุระที่เราเหล่าท่านที่ใฝ่ใจตั้งใจอยากพ้นทุกข์ อยากพ้นวัฏสงสารอยากถึงซึ่งกระแสแห่งมรรคผลพระนิพพาน ก็ได้อาศัยปฏิภาณการศึกษาที่เราได้เล่าเรียนมาศึกษามาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ยินได้ฟังมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้อ่านได้รู้ได้ดูเป็นตลับตำราใน พระไตรปิฎกก็ดียกออกมาภาวนาปฏิบัติพัฒนาจิตใจกายวาจาของตน เราเหล่าท่านทุกคนมีความมุ่งมั่นมุ่งหมายดังนี้ ในการประพฤติปฏิบัติในการภาคเพียรศึกษาในการภาวนาปฏิบัติ อันบรรดาครูบาอาจารย์เจ้า เหล่าใด หากว่าท่านผู้ใดได้รู้ได้เข้าใจได้รู้ได้ศึกษาได้ปฏิบัติมามาก มานาน รู้ วิธีแก้วิธีไขวิธีเอาชนะใจเอาชนะกิเลสของตนก็สาธุขออนุโมทนาสาธุการด้วย แต่มาสู่ณสถานที่แห่งนี้หรือแห่งใดก็มาช่วยเกื้อกูลหนุนผู้ที่ยังศึกษาใหม่ หรือยังไม่เข้าใจ ในการภาคเพียรเรียนภาวนาปฏิบัติ มาช่วยอุ้มชู มาช่วยเกื้อหนุนเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่าง เป็นเยี่ยมอย่างเป็นตัวอย่างในทางที่ดีที่งามเช่นว่า มานำพาเดินจงกรมกำหนดในการเดินจงกรม มาพานั่งทำสมาธิภาวนา พากำหนดบทพระกรรมฐานใน รูปร่างสังขารอันกว้างศอกยาวาหนาคืบนี้ บางท่านบางรูปผู้บวชใหม่ผู้ศึกษาใหม่ยังไม่เข้าใจก็ได้อาศัย ครูบาอาจารย์เหล่านี้ที่เคยภาคเพียรเรียนศึกษาภาวนามาแล้วผ่านมาหลายวัดหลายที่หลายปีหลายเดือน ได้มาภาคเพียรได้มาเป็นกำลังใจชี้แนะบอกแนะชี้แนะบอกนำให้นำพาเดินจงกรมบ้างพากำหนดบ้าง พานั่งสมาธิบ้างพากำหนดในการนั่งสมาธิบ้าง หรือประคับประคองเวลาสภาวะอารมณ์จิต สภาวะอารมณ์กรรมฐานเกิดขึ้น บางท่านบางรูปก็โลดโผนหรือว่า บางท่านบางรูปก็สภาวะอารมณ์ เกิดขึ้น หลายสิ่งหลายประการหลายอย่างหลายเรื่อง ไม่รู้วิธีจะแก้ไขจะไปอย่างไรจะกำหนดอย่างไรจะทำอย่างไรจะ ประพฤติปฏิบัติอย่างไรต่อไปก็ไม่เข้าใจก็ได้อาศัย ผู้เก่าอาศัยครูบาอาจารย์ที่เป็นพระพี่เลี้ยงหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่นำพาอันมีท่านพระครูวิวิทย์อรัญธรรมเป็นต้นพร้อมทั้งคณะครูบาอาจารย์ที่มาจากทางวัดเก่าบอ เหล่านี้เป็นต้น คณะท่านทั้งหลายเมื่อเวลาภาวนาปฏิบัตินั้นนะ มันไม่เหมือนที่เราคิดที่เราอ่านตามตัวหนังสือ มันไม่เหมือนที่เราคิดเราเดาเราคิดเราเดาเราคิดเรารู้ตามที่เราได้ยินได้ฟังมา บางเรื่องบางอย่างบางสภาวะบางท่านและบางคน มันไม่เหมือนกันทำไมจึงไม่เหมือนกันบุพเพจกตะบุญญตา บุญที่ทำมาในปางก่อนนั้นมันไม่เหมือนกัน มีบุญเหมือนกันแต่ว่าบุญนั้นกรรมนั้นไม่เสมอกัน ความรู้ความเข้าใจก็ไม่เสมอกัน ความสลาดปราดเปรื่องชาติกวีดีงามก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน การสลาดปราดเปรื่อง รู้วิธี สลาดแตกฉานนั่นก็ไม่เหมือนกัน สภาวะธรรมเหล่านั้นเหล่าใดที่เกิดขึ้นในขณะภาวนาปฏิบัตินั้นก็รู้ก็เห็นเหมือนกันแต่ไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันทุกเรื่องทุกอย่างในสภาวะธรรมเหล่านั้น เพราะบางท่านบางคนเคยเจริญสมถกรรมฐานมาในภพก่อนปางก่อนในปีก่อนเดือนก่อน หรือบางท่านบางคนเคยได้ให้ยิ่งในการให้ทานยิ่งในการรักษาศีลยิ่งในการสวดมนต์เจริญสมถกรรมฐาน มันไม่เหมือนกันที่เนี่ยสภาวะอารมณ์เหล่านี้ไม่เหมือนกันกิริยาสภาวะที่เกิดขึ้นในขณะที่ปฏิบัติ มันมีเหมือนกัน แต่มันไม่เสมอกันไม่เท่ากัน แต่สิ่งมันเหมือนกันเท่ากันเสมอกันนั่นคืออะไรเล่า คือกิริยาสภาวะทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นทั้งกายทั้งใจทั้งอารมณ์ภายนอกและภายในกายและจิตเนี่ย มันก็มีอยู่แค่ เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและก็ดับไป หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสุขหรือทุกข์ในสภาวะธรรมนั้น ทั้งสุขหรือทุกข์ทั้งสนุกหรือ ขัดข้องกระวนกระวายและสำลักสายสุขสงบร่มเย็น เป็นปีติปัสสัทธิสมาธิ ญาณ ฌานวิปัสสนาญาณอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้สุขเหล่านี้ก็ดี สุขในเหล่านี้ก็ดีก็ไม่ได้ตั้งอยู่ได้นานไม่ตั้งอยู่ได้นาน ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเวทนาทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นทั้งกายก็ดี ทั้งจิตก็ดี เรียกว่าสภาวะธรรมเหล่านี้ ก็เหมือนกันไม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตั้งอยู่ไม่ได้นาน สรุปแล้วเรียกว่าทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งชอบใจทั้งไม่ชอบใจ ทั้งพอใจทั้งไม่พอใจทั้งดีใจทั้งเสียใจ อันเหล่านี้เรียกว่าสภาวะธรรม ส่วนที่เป็นกุศล ส่วนที่เป็นอกุศล รวมลงแล้วเรียกว่า ตั้งอยู่ไม่ได้นานสักสิ่งสักอย่างสักอันทั้งกายทั้งจิตทั้งรูปธาตุนามธรรมที่เกิดขึ้นนะ ในกายเวทนาจิตธรรมเหล่านี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนดับไป เป็นอย่างนี้ อยู่แค่นี้จะสุขก็ดีทุกข์ก็ดีตั้งอยู่ไม่ได้นานเป็นอย่างนี้ตกอยู่ในอำนาจของพระไตรลักษณ์คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา ทีนี้มันมีแทรกขึ้นมาว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อ เพิ่นคือว่าไปนั่งสมาธิทำกรรมฐานวิปัสสนาภาวนา คือว่าดีแท้คือว่ามีความสุขแท้คือว่ามีความสบายแท้ คือว่ามีความหมดจดงดงามพ้นจากเวรจากกรรมจากเวรจากภัยจากบาปจาก กรรมแท้ได้ยินว่ามาได้ยินมาว่าอย่างนั้น ทีนี้ ผู้ใหม่ผู้ไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจอย่างถี่ถ้วนถ่องแท้ ก็ไปติดอยู่คำนั้นถือเอาคำนั้นสำคัญอยู่ในคำนั้น สำหรับบางท่านบางรูปนะ ก็ไปนั่งสมาธิภาวนาแค่ชั่วโมงแค่วันหนึ่งสองวันก็โอ้ยคะเนี่ย เวทนามันเกิดทั้งกายเวทนากายเวทนาจิตเวทนานอกเวทนาในเวทนากายเวทนาจิตเวทนาในความคิดปรุงแต่งสารพัด มันจรขึ้นมาเห็นขึ้นมา ให้ก็ไปสงสัยแล้วว่า ทำไมเนาะ เพิ่นบอกว่ามานั่งสมาธิทำกรรมฐานเข้าอยู่ปริวาสกรรม ทำไปแล้วได้บุญมาก สงบมากเย็นมากสบายมากดีมาก หมดเวรหมดกรรมหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดกิเลสอวิชชาตัณหาเสนียดจันไรดับไปสิ้นไปเหมือนเราสวดมนต์นะ เหมือนเราที่เราบทสวดนะ บางคนไปติดอยู่ตรงนั้นเพราะศึกษาไม่ได้ละเอียดละออได้ยินมาอย่างนั้นก็มาสงสัยมัวแต่นั่งสงสัยคะเนี่ย สงสัยนั่นแหละขัดข้องขัดใจนั่นแหละ ขัดข้องคาใจอยู่นั่นแหละ เพราะมันยังไม่สงบ ยังไม่ประลบถึงที่ที่มันจะสงบในสภาวะธรรมเหล่านั้นนะ ก็มานั่งสงสัยอะไรอาวรณ์อยู่ว่า กูถูกหลอกแน่ๆถูกยังพอนั่นอาจารย์นี่หลอกมาให้มานั่งสมาธิกรรมฐานนั่นพระคู่วิเวทตื่นแต่เช้าลุกแต่เด็ก เดินจงกรมก็หนอหนออยู่ขวาอย่างหนอซ้ายอย่างหนออยากนั่งก็บ่ได้นั่งย่ำนั่งอยากยืนก็บ่ได้ยืนอยากเดินก็บ่ได้เดินน้ำเดินอยากนั่งก็บ่ได้นั่งอยากพักก็บ่ได้พัก โอ้ยถือหลอกก็คักบาดนี่ว่า อันนี้เป็นอย่างนี้ปรุงแต่งไป ที่จริงแล้วน่ะ มันเกิดให้รู้เกิดให้ดูให้เราได้ศึกษาให้เราได้เห็น คำว่า กายเวทนาจิตธรรมนี้ กายก็คือรูปร่างสังขารที่เรามองเห็นเนี่ยธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าอาการ32อายตนะภายนอกและภายในกายและจิตรวมได้แล้วว่า ธาตุทั้งสี่ขันธ์นะเรียกว่ารูปธาตุอันนี้นะ นามธรรมเนี่ยนะ นามธรรมคือความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น ไม่มีตัวไม่มีตน ความรู้สึกว่าสุข ทุกข์สงบ ปรุงแต่งเสียบแทงกระวนกระวาย อึดอัดหงุดหงิดขัดข้อง โมโห ใจร้อน ใจดี ใจเย็น ใจเป็นเทวดา ใจเป็นพระ ใจเป็นธรรม ใจเป็นผีเป็นมาร เป็นยักษ์เป็นเปรต เป็นสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน อันนี้นะ มันเป็นความรู้สึกขึ้นมานะ จะให้ก็เป็นผี ใจดีก็เป็นพระ เป็นเทวดา ใจโหดให้เป็นปอบเป็นกะ เห็นไหม มันก็เป็นอย่างเนี้ย อันนี้มีความรู้สึกว่าปรากฏว่าสุขทุกข์สบายสงบเนี่ย อันนี้เรียกว่านามธรรม อันนี้ขอทำความเข้าใจนิดหนึ่ง จะได้เข้าใจเวลาปฏิบัติ นะ